เดี๋ยวเราเชิญผู้ทำพิธีหน่อยละกันนะครับขอเชิญนางรำและแม่หมอครับ
ครับผม ลงอีกลงอีกโอ้โห
แม่หมอ
ไม่เดี๋ยวอย่าตีกันนางรำอ่าแม่หมอเชิญครับแม่หมอนางรำนางรำเชิญเลยเชิญเลย
เอาละครับต่อไปเราจะเข้าสู่โบราณพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับสตรีมีครรภ์คนมีของอย่าร้องทักนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครั บโอ้โหนี่คืองานหนังไทยจริงๆเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาบายศรีสู่ขวัญนะคะ
ครับ
ครับ
ให้กับน้องรินแล้วก็น้องเจนนะคะ
เยี่ยมเลยครับแม่หมอ
ขอพักเหนื่อยหน่อยรำมาเหนื่อยมาก
เดินมาห้าเมตรเองเหนื่อยแล้วเหรอแม่
ดูดูจากจมูกแล้วน่าจะหายใจได้ช้านะฮะเพราะว่ามีโพรงจมูกน้อยมากนะฮะ
อ่ะโอเค
ครับผม
เราจะเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ
ทุกคนทำจิตใจให้สงบค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะตั้งจิตอธิษฐาน
อย่านะอย่านะ
คนท้องอย่าร้องทักนะคะ
เดี๋ยวอับดุลเหรอเออ
ค่ะหายใจเข้าลึกๆนะคะทำจิตใจให้สงบ
ครับ
ครับผมครับ
นะคะ
ครับ
ผม
อ่ะพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
โอ้ โอ้ละนะ วันนี้เป็นวันดีวันวางแผงอัลบั้มของน้องรินและน้องเจ ทั้งอัลบั้มก็ขอให้ดัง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  ดังแบบเพิดไม่อยู่ดังแบบพาลูชาดังแบบพา
อ่าใช่ครับจบพิธีขอเสียงปรบมือด้วย อ่า
ยังไงนะคะเดี๋ยวขอผูกข้อมือเป็นสิริมงคลนิดนึงนะคะ
ดีเลยครับ
ครับ
เชิญครับแม่หมอ โอ้โห
นะผูกเลยผูกเลยขอให้อัลบั้มขายดิบขายดี
อ่าแม่หมอจัดการ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอ ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
ส่วนตัวตลอด
ผูกข้อมือก็ผูกที่ข้อมือ
เห็นว่าตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์เล่นเอาส่วนตัวตลอด นะ
เอางี้ เอางี้เอางี้
โอ้
เอางี้เอางี้บังเอิญว่ามันเละเทะมากแต่เราจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่หรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะตั้งใจให้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับ
เอาเป็นว่าระหว่างนี้เนี่ยขอเสียงปรบมือกับแม่หมอและก็นางรำด้วย และตอนนี้ครับผมตอนนี้เราไปดูเรื่องราวของ วี ซี ดี และ ดี วี ดี คาราโอเกะของพี่เบิร์ดธงชัยกันดีกว่าไปครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแป๊บเดียวฮะ